สวัสดีครับผม วันนี้ฮะ ไม่ได้พาไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ เพราะว่าติดช่วงโควิดอยู่นั่นเองนะครับ แต่ด้วยความเซียนนะฮะ ไม่ได้ไปกางก็จริงแต่ขอให้ได้ซื้อของเกี่ยวกับ แคมปิ้ง ก็มีความสุขแล้วนะครับ ใครหลายคนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม เอาบอกเลยแล้วกัน มันคือเต็นท์นั่นแหละนะครับ เป็นเต็นท์ที่แพงที่สุดในชีวิตนะ ตั้งแต่เข้าวงการแคมปิ้งมา สองสาม ปีนะครับ ก็ใช้แต่ของที่มันราคาไม่ค่อยแพงมากมาเท่าไหร่นะ แต่มันก็ใช้งานได้นะ แต่ว่าพอเริ่มเข้าวงการมาสักพักนึงแล้วเนี่ย เราก็อยากมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ ซึ่งมันซื้อครั้งเดียวเนี่ยมันใช้ได้ยาวเลย เพราะว่าคุณภาพมันดีนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ผมมีสาเหตุด้วยนะที่ซื้อมาเพราะอะไรนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามีอะไรบ้างวันนี้ที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับ สองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือเต็นท์ Coleman Tough Screen Two Room LDX Plus นะครับ เป็นเต็นท์ซีรีส์ใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เมื่อปลายปีเนี่ย ของมันขาดนะครับ ราคามันดีดไปแพงมากถึง สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ แล้วตอนนี้ครับทางร้านตัวแทนจำหน่ายหลายๆร้านเนี่ยก็ได้นำเจ้าเต็นท์ตัวนี้เข้ามาในราคาที่เขาขายกันทั่วไปนะครับผม ซึ่งมันคือราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นราคามาตรฐานเลยนะครับ หลายคนครับอาจจะคิดว่าโหเต็นท์อะไรมันต้องราคา สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ซื้อมาได้อย่างไรนะครับ ในความคิดของผมนะ คือเต็นท์เนี่ยมันเหมือนเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น อุปกรณ์ที่ใช้แล้วไม่ได้หมดไป นะ แล้วในตัวของมันเองเนี่ยยังมีมูลค่าของมันด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ราคามันเคยขึ้นถึง สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เพราะว่าของมันไม่มี แล้วถ้าเกิดต่อไปเนี่ยมันมีรุ่นใหม่ออกมาเนี่ย เราอยากจะได้ เราก็สามารถเอาตัวที่เราซื้อมาเนี่ยไปขาย แล้วก็เพิ่มเงิน หรือไม่แน่อาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาเต็นท์พวกนี้มันไม่ตก แต่ว่าวันนี้ครับเป็นการ UNBOX นะครับว่าของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในตัวเต็นท์มีอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้เป็นการกางให้ดูนะ เพราะว่ามันออกไปไหนไม่ได้นะครับ มันติดช่วงโควิดนะ ชิ้นหนึ่งครับจะเป็นตัวนี้ฮะ จะเป็นตัว เตียงสนามนะครับ ซึ่งมันเคยของขาดตลาดมาพักหนึ่งนะ แล้วทาง Thailandoutdoor ครับช็อปเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามานะ ผมไปเจอพอดีก็เลยจัดมาเลย ซึ่งราคาตัวนี้ครับอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ราคาถูกมากครับ เป็นโครงเหล็กนะ เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เตียงสนามเนี่ยเดี๋ยวจะกางให้ดูนะครับ แต่เต็นท์คงกางไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในกล่องของเต็นท์เจ้า Coleman Tough Screen Two Room LDX Plus มีอะไรบ้างครับ <coughs> นะไปซื้อมาครับ มันก็จะมาในกล่องแบบนี้นะฮะ มันจะมี มันจะมีพิมพ์ไว้ด้วยว่าว่าเป็นชื่อรุ่นของมันนะครับ ไอ้กล่องเนี้ย ไม่ต้องสนใจครับ เราดูข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้คือ มา ดูพร้อมกันเลยนะ เออ ผมยังไม่ได้แกะนะครับ ใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะครับ มา มาแกะเลยฮะ โอ้ยแกะออกมาครับ เจอแล้วครับ กล่องด้านในฮะ มีกล่องอีกชั้นหนึ่งฮะ อันนี้คือกล่องของมันเลยนะฮะ เนี่ยจะมี โลโก้ Coleman สวยเลยนะ โอ้โหนี่แบบ สวยจริงฮะ แค่โลโก้ก็สวยแล้วครับ แล้วก็จะมีพวกรูปต่างๆ เกี่ยวกับตัวเต็นท์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับพวก dimension แล้วก็ อ่า material ของมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ มา เต็นท์ตัวนี้เป็น dark room ด้วยนะ เออ เป็นเทคโนโลยี dark room ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกกันก่อนดีกว่า ออกไงวะเนี่ย โอ้โห หนักมาก เต็นท์ตัวนี้ยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบโล มันหนักมาก <laughs> นี่ เป็นไง เออหนักเลย ยี่สิบโล นะ แกะออกมาแล้วครับ นี่เป็นอย่างนี้นี่ โอ้ สุดยอด แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว โอ้ย มา มาดูต่อด้านในครับ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระเป๋าของ Coleman นะ ข้างหลังก็จะมี สกรีนว่า Tough Screen Two Room นะครับ House LDX Plus นะครับ แบบนี้มันจะมีหลายรุ่นนะครับ มีทั้งตัว ไม่ใช่ LDX แล้วก็เป็นตัว LDX Plus เป็นตัว เอ็ม ดี เอส Plus นะครับ ต้องดูดีๆนะเวลาไปซื้อนะครับ ผมแนะนำเป็น LDX Plus ที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะครับ เนี่ยดึงออกมา มีอะไรบ้างข้างในนะครับ ข้างในก็มี นี่ เป็น คู่มือนะครับ ปกติของเขา แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย คู่มืออีกเช่นกันนะ คู่มือและใบรับประกันนะครับ นะฮะนี่เรามาเจอตัวเต็นท์ตัวเต็นท์ก็จะมัดด้วยเชือก เห็นไหม พื้นที่เล็กไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร นี่แหละถึงสาเหตุถึงไม่ได้กางให้ดูนะ เดี๋ยวรอ ไป ไอ้นี่ไปกางจริงๆเดี๋ยวจะกางให้ดูนะครับ ไปที่สถานที่ที่มันใช้กางเต็นท์ได้จะกางให้ดูนะ เนี่ยพอแกะออกมาเนี่ย เราก็จะเห็น อันนี้เป็นถุงพวกถุงเครื่องมือต่างๆนะครับ พวกอ่า สมอบกอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญตัวนี้นะ มันมี ไอ้นี่มาให้ด้วย เดี๋ยวแกะให้ดู ค้อนครับ นี่ มีค้อนมาให้ดูไม่มีค้อนมาให้ด้วยเห็นไหมนี่สุดยอดฮะอันนี้ฮะ นี่ฮะ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย แถมค้อนด้วยฮะ ค้อนอันละสองหมื่นแล้วครับ เออค้อนใช้งานได้จริงนะผมว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เวลาตอกมันเสียงไม่ดังด้วยสมอบกเป็นพลาสติก เห็นไหมฮะ เป็นพลาสติกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะทนทานแค่ไหนนะแต่ผมว่าคิดว่า น่าจะได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากคนที่ซื้อมาซื้อเต็นท์มาเนี่ย เขา เขาคงจะเปลี่ยนสมอบกใหม่แหละนะเพราะมันเป็นพลาสติกนะสมอบกเนี่ยโหอันนี้ผมเอาวางให้ดูก่อนมีค้อนนะเตอร์เดินหูเดินบ่อยอย่างลูก มีค้อนมีสมอบกสมอบกพลาสติกนะครับมีมาให้ด้วยกันแปดตัวสมอบกพลาสติกแปดตัว แล้วผมนึกว่าแถมมาแค่สมอบกพลาสติกนะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เขาแถมสมอบกเหล็กมาด้วย สมอบกเหล็กมาอีกสิบแปดตัวนะครับเหล็กอย่างอย่างอย่างหนาเลยนะเนี่ย นะเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ สมอบกเหล็กอีกสิบแปดตัว แล้วก็จะมีเชือกนะครับซึ่งเชือกเนี่ย มันจะมีแยกกันด้วยกันเป็นสองสีนะ นี่ ถ้าเห็นในกล้องไม่รู้ชัดหรือเปล่านะสีนี้จะเป็นสีแบบขาวสลับ สีออกเหลืองทองหน่อยนะครับมีมาให้ ห้าหกเส้น นะแล้วก็ เชือก สลับเขียวขาวสลับเขียวมีอีกสองเส้นผมคิดว่าน่าจะเป็นมาร์กจุดไว้ให้แล้วว่าต้องต้องใช้ไอ้สีเนี้ยใช้กับส่วนไหนของเต็นท์นะฮะ อ่ะคู่มือนะครับคู่มือเขาก็จะมีให้เราดูวิธีการกางนะครับ นี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่า จะกางไม่เป็นกางไม่ได้นะครับคู่มือมี ให้ดูเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเขาก็มีรูปต่างๆนะครับตามสไตล์ของเขาครับรูปแบบ เอออธิบายได้แบบ ก็ค่อนข้างเข้าใจนะ อ่ะในส่วนของถุงแรกนะครับที่มันเป็นถุงพวกอุปกรณ์เนี่ย ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ผมชอบมากคือให้ค้อนด้วย เออเจ๋งอันนี้เจ๋งนี่ชอบชอบ ถุงของเสาเต็นท์เนี่ยไอตัว ปากผูกไม่ใช่เป็นตัวรูดนะ เออเขาเป็นตัวแบบ มัดมาเลยไม่ได้เป็นตัวรูดเหมือนตัว Coleman Touring เอส ที นะมันจะเป็นตัวรูด แต่ไม่มีตัวรูดครับแล้วเสาก็มีมาให้ เยอะเลย เสาใหญ่มากครับ นี่ดู เสา <laughs> เสานี่แบบโอ้โห อันเนี้ยไอเสาดำเนี่ย ผมคิดว่า นะครับ มันน่าจะเป็นเสาที่เอาไว้ค้ำ flysheet นะ ที่เขาแถมมาให้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีตัวนี่ตัวน็อตโผล่ขึ้นมา อ่ะ เขาจะแถมเสาค้ำ flysheet มาให้ด้วยสองอัน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าไอ้เต็นท์เนี่ยมันสามารถกาง เขาเรียกว่า shelter นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย กางออกมาจากตัวเต็นท์ได้เลยนะ จะมี shelter ออกมาทั้งหมดสี่ด้านเลยนะครับ แต่ว่าเขาให้เสามาแค่สองอัน ใครที่จะกางครบสี่ด้านก็ไปซื้อเสามาเพิ่มเอา ต่อไปก็จะเป็นเสา อ่า อันนี้จะเป็นเสาโครงครับ เสาโครงของตัวเต็นท์นะครับ แล้วเขาไม่ได้เอา หนังยางหนังพลาสติกอะไรมารัดนะ เขารัดเป็นตัวเชือกแบบยืดได้ให้เราด้วยนะ ตัวนี้นี่ เออ ดี อันนี้ดี อืม เนี่ยครับ มีอยู่ มันจะมีแยกสีนะ สีดำนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวไปดูตอนกางเต็นท์ดีกว่า คลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เสาอะไรไม่รู้อ่ะ นี่เสา แล้วในถุงก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ปกติรุ่นถ้าไม่ใช่ แอล ดี เอ็กซ์ Plus เนี่ยนะครับ หรือว่า เอ็ม ดี เอ็กซ์ Plus เนี่ย มันจะไม่มี flysheet คุมตัวเต็นท์อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นยังไงก็ดูในคลิปที่ผมแทรกขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นอย่างนั้น ไอ้ตัวนี้เขาจะแถมมาให้ด้วยนี่ อันนี้คือ flysheet ที่เอาไว้คุม คุมเต็นท์อีกทีหนึ่ง นะ แล้วต่อมานี่ก็จะเป็นตัว ตัวเต็นท์และสีดำเนี่ยจะเป็นตัวพื้นเต็นท์และ นะครับ นี่พื้นเต็นท์ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ พื้นเต็นท์พื้นพวกนี้ครับเป็นโพลีเอสเตอร์หมดเลยนะครับ ไม่ใช่อ่าพื้นพื้นเต็นท์เนี่ยมันไม่ใช่พวกเหมือนพื้นกระสอบทรายนะ มันเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ ซึ่งมันกันน้ำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นตัวอีกอันหนึ่งเป็นตัว flysheet อีกอันหนึ่งครับ ซึ่งเป็น flysheet ใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งเต็นท์นะครับ หนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็น flysheet เล็กที่เอาไว้คลุมอีกรอบหนึ่งนะ นี่ นี่ก็คือทั้งหมดจริงๆแล้วครับของเจ้า Coleman Tough Screen two Room LDX Plus นะครับ ใครอยากดูว่ากางยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวให้โควิดซาซาก่อน เดี๋ยวผมจะไปกางให้ดูว่ากางออกมาแล้วเป็นอย่างไรครับ วันนี้เป็น Unboxing ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆนะครับ เนื่องด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ที่มีน้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้า เตียงสนามของ Coleman ครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับ มาต่อที่อีกชิ้นหนึ่งฮะ โอ้โห เป็นการ UNBOX ที่เหนื่อยมากวันนี้ ของมันหนักเนาะ อ่ะ เป็นเป็นตัว อุ้ย เตียงสนามนะครับของ Coleman นะครับ ตัวนี้ก็เคยของขาดไปอยู่ช่วงหนึ่ง มันเป็นเตียงสนามที่เป็นโครงเหล็กนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครจะ ตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ ต้องรับกับน้ำหนักของมันให้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ น้ำหนักตัวนี้เนี่ย อ่ะเขามีบอกนะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่เก้าโลนะครับ เก้าโลเนี่ยถือมือเดียวไม่ไหวอ่ะ ต้องถือสองมือหิ้วไปนะครับ ค่อนข้างจะหนัก มันจะมีสองรุ่นนะครับ มีรุ่นขาเหล็กอย่างนี้ แล้วก็เป็นขาอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งคนขายที่ Thailandoutdoor Shop เนี่ย เขาแนะนำผมให้เอา รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นขาเหล็กราคา สองพัน บาท เพราะว่ามันทนกว่าอลูมิเนียมนะครับ แล้วอลูมิเนียมก็แพงกว่าเท่าตัวหนึ่งเลย นะ ก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มานะครับ เพราะว่าน้ำหนักแค่เก้าโลเนี่ยผมรับไหวนะครับ มา เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องของเขาก็จะเป็น กล่อง ลังกระดาษสีน้ำตาล แล้วก็มี สติกเกอร์แปะเป็น ยี่ห้อเขาแล้วก็รูปนะครับ Coleman Trail Head Cot นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกรูปต่างๆที่เขามาโชว์ให้เราดูว่าวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ มา มาแกะกล่องกันเลย นี่ฮะ สวยงามนะฮะ สีสวยมาก นะครับ สีเดียวกับหมวกผมเลย อันนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม มันเป็น ถุงใส่นะครับโห ถุงใส่ยังสวยเลยอ่ะ โหกระเป๋าไว้สะพายไว้ถือได้นะครับ นี่ อ๋อ นี่ ให้ทำอย่างนี้นะ แล้วก็แหกมาอย่างนี้ แหกมา แล้วก็ตั้ง <laughs> ตั้งใช่ไหม นี่ตั้งงี้ เออ นี่ อ่ะ มันจะสวิงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยว เปิดฉากให้ดูเลย ว่าข้างหลังผมเป็นอะไร <laughs> นะ แล้วก็ มันกางไม่ยากหรอก ถ้าเกิดพื้นที่มันมีอ่ะ อ่ะ ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ก็ให้ทำการแหกได้เลยครับ นี่ เรียบร้อย ที่เห็นตอนแรกเนี่ย เขาจะมีคานสอดมาให้ ไอ้สองอันนี้คือคานสอดนะ คานสอดเนี่ย ถ้าเกิดเราดูดีๆครับ ตรงหัวเนี่ย ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ผมใช้ตัวนี้ชี้นะ ตรงหัวเนี่ยจะมีหมุด นะครับ จะมีหมุดอยู่ สีดำ แล้วก็ไอ้ตัวเหล็กเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ เห็นไหม ให้เราทำการสอดเข้าไปครับ สอดเข้าไป ในนี้ ปั๊บ สอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ดึง ใส่เข้าไป นี่ เห็นไหม ได้ละหนึ่งอันนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็ไปสอด ข้างๆ ใหญ่กว่าของเคอร์ชัวนะ ใหญ่กว่าเยอะครับ อ่ะ เราก็สอดเข้าไป อ่ะ โห ใช้เวลากางกับสิบนาที เอาจริงๆมันมีทริคอยู่ นะฮะ ก็คือ เข้าใจป่ะ ให้ใส่ด้านหัวก่อนที่มีโลโก้ Coleman เนี่ย ให้ใส่ด้านหัวก่อนแล้วค่อยไปดึงด้านหลัง ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแต่มันดึงได้ ดึงได้ง่ายกว่าด้วยเนี่ย แล้วก็ต่อลงไปได้เลยนะครับเป็นเหล็กทั้งดุ้นนะ นี่ฮะขนาดของมันครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่เลยล่ะ เออ ลองนอนลองนอน ใหญ่อ่ะคือ คนตัวเล็กอ่ะสองคนนอนได้เลย ใหญ่กว่าของ ของเคอร์ชัวนะใหญ่กว่าผมว่าใหญ่กว่า นะครับเป็นไง มันรองรับดีไหม เหรอ
เหลือ ถ้าคนสูงนอนก็เหลือ
สบายเลยเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะ มันก็โยกได้นะแต่ว่า ก็ไม่มีใครคงไม่มีใครนั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันหรอกมั้ง เนี่ย มีปะจะมีคนนั่งอยู่อย่างนี้ทั้งวันมั้งคงไม่มีนะเออเนี่ย เราก็แค่นั่ง ใหญ่ครับแล้วก็เป็นผ้าแคนวาสซึ่งผมคิดว่าน่าจะระบายความร้อนได้ดีนะแล้วก็ เปียกน่าจะแห้งเร็วนะครับผม เราก็จะมีโลโก้ Coleman อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู อ่ะ เห็นไหมโลโก้ Coleman นะครับจะอยู่ตรงหัวเลย สวยงามครับ ก็ตามสเปคเนี่ย อันนี้เป็นข้างล่างนะ เป็นข้างล่างของเขา ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า รับหนักได้แปดสิบโลนะครับแปดสิบโล แต่ว่าผมหนักเก้าสิบกว่านอนเมื่อกี้ก็โอเคได้อยู่นะ มันอาจจะโยกๆหน่อย นะครับ แต่ว่าคงไม่มีใครนั่งโยกทั้งวันเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ตัวขามันเนี่ยจะมี ที่กัน กันดินกันอะไรเข้าแล้วกันลื่นด้วยนะครับ อยู่ ทั้งหกขาเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าข้างเตียงนะ เป็นกระเป๋าตะข่ายนะครับแล้วก็มี โลโก้ของ Coleman นะเป็นตะเกียง Coleman ก็สามารถใส่ของใส่อะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับ มีหัวให้ข้างเดียวนะ อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของวันนี้ซึ่งเหนื่อยมาก เป็นการ UNBOX ที่เหนื่อยมากนะ ของแม่งหนักมากเลยแต่ละชิ้นนะแล้วก็พื้นที่ห้องมันแคบด้วยนะครับแต่ว่าทำไมถึงมาทำก็อยากทำเอาคลิปลงให้กับท่านผู้ชมที่ไม่ได้ไปไหนได้ดูกันว่า ตอนนี้ของมันมีแล้วนะครับเดือนมกราคมปีหกสี่เนี่ยมีของมาแล้วที่ผมเอาเอาเข้ามาเนี่ยแล้ว ถ้าเกิดใครจะซื้อครับก็รีบตัดสินใจซื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวของมันหมดแล้วจะเสียใจนะครับเพราะว่า อาจจะไม่มีเข้ามาอีกแล้วไม่แน่นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ไปเลยนะครับ ที่ราคามันอาจจะแพงกว่านะครับ แล้ว ของทุกชิ้นที่ผมมา UNBOX วันนี้นะครับ ก็ ซื้อมาจากร้าน Thailandoutdoor Shop นะครับ ซึ่งที่ผมไปซื้อที่ร้านนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาแถมนี่มาด้วย นี่ หนังสือของ Thailand Outdoor Shop นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็น คอ YouTube นะ แล้วก็เป็นสายแคมปิ้งน่าจะรู้จักนะครับ ช่อง Thailand Outdoor Shop เนี่ย ที่เขาจะรีวิวของในร้านของเขาแล้วก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ เขาก็ เอาประสบการณ์ทั้งหมดที่เขามีตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับ มา อัดอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งข้างในเนี้ยจะเป็นบทความต่างๆนะครับ เยอะมากบทความแล้วก็เป็นแคตตาล็อก สินค้าที่ทางร้านเขาขายนะครับ ซึ่งเป็นมีทั้งหมด สามร้อยสิบแปด หน้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ สามร้อยสิบแปด หน้าเนี่ย สีหมดเลยนะครับ ซึ่ง คุ้มค่ามากนะครับ คุ้มค่าในการเก็บมากนะครับ นี่ แล้วของตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ สวยมาก เดี๋ยวมารีวิวให้ดู อีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ อาจจะรีวิวรวดเร็ว หรือเหนื่อยๆไปบ้างนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ในคลิปต่อไปครับ เกี่ยวกับการกางเต็นท์เช่นเคย วันนี้ครับผมมะเหมี่ยวที่นั่งทำงานอยู่ work from home เนี่ย แล้วก็คอปเตอร์ที่เดินป่วนไปตลอดคลิปเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง
ไหนกล้องอยู่ไหน
<laughs> ก็อยู่นี่ <laughs> ไปแล้ว
เตอร์เอา เตอร์เตอร์ สบายดีเตอร์ใช่ไหม
สบายที่คุณเหนื่อยเนี่ย